ครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่านครับ สวัสดี วันนี้ มีโอกาสได้ไหม เฮียนผู้กองเกียรติครับผม เพราะว่าอยากมาเบิ่งนกกันนะครับ ว่านกคือหมานแต่คือได้หลายตัวแท้ สวัสดีครับผู้กองครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่มือนี้ผ้า FC หรืออาจารย์ อีพอล่ะครับน้องนง มาชมนกครับ บริเวณเฮียน ป้าดโถ
หลายหลายครับ
จักชีวิตครับ
มี
20
18
ป้าดโถ
28 ซุมอยู่ในกรง รวมกับ10กว่า
<laughs> มีอย่างนี้ครับ คือโอ้เข่าบ่ขาด หัวอาหารใส่น้ำบ่ครับเนี่ย
โอ้ ใส่หัวอาหารคือดี บ่
เบิ่งอาจารย์
หลายปานใดดอก
ฝีมือล้วนๆนะครับเนี่ย
กินแต่ข้าวเปลือกนี่ละก็หมดมื้อละ
ป้าดโถโถ
ถ้วยคือกัน
โอ้ยอาจารย์ บ่โคกบ่ท่ามก็มีผสมปนเปกันไปแล้วครับเนี่ย
ครับโกกทาม น้องๆเขามารับไป ดูแลช่วย5-6 ตัว
ครับ ตัวคู่ตัวตีหมู่ก็มี
นี่ตัวนี้คู่ ได้4-5 มื้อคู่ก็เลย แยกออกมาเนี่ยตัวนี้
อ๋อนี่บ่ครับโอ้สี่หามือ
นน
นนขี้เหล็ก
นขี้เหล็ก
นนขี้เหล็ก
ตัวนี้นนขี้เหล็ก อันนี้กำลังหัดขัน แต่ยังบ่เต็มเสียงนนขี้เหล็ก เสียงกลางกลางขึ้นอันนี้เสียงน้อย
ถามอันนึงนะครับผู้ที่เรียนก่อนนะครับเรียนนกโดนเรียนหลายปีนะครับว่าผมถามเกี่ยวกับนก
วางได้ครับ
ไม่แอบฝึกไปเจอนกป่า แล้วมันหลบหนีมีโอกาสขึ้นบ่ครับ
อ๋อ มีโอกาสขึ้นนะครับเขาอย่าไปใส่ตัวที่มันหลบที่มันยานนะ
อ๋อต้องไปใส่น
ต้องเอาไปใส่
กที่
มวยอ่อนๆก่อน
มวยอ่อนๆ
ฉกล้ม
อ่านจัก
แข็งๆปั้ม
ประมา ณจักมือครับออกเท่อนึงเนี่ย
นกไม้เตะ
ครับประมาณจักมือครับ
ประมาณจัก ว่าผมก็4-5 มื้อแล้วแต่คุ้มมันอีหลี
ครับครับที่หามือ
อาทิตย์หนึ่งไป
คันออก มือเว้นมือนี่บ่ไหว
นกไม้
มันสิ
มันอาจมาแล้วอาจจะ
เข็ดเนาะ เออเจ็บชิงอยู่
แม่นเจ็บคิงอยู่
มันดิ้นนะครับดอกไม้
นกไม้ มันบ่นิ่ง
เพราะว่าอาการนี่ก็เจอทุกท่านแหละครับที่แอบนกฝึกนกบางตัวมันก็อันนั้นเนาะครับบางตัวมันก็บ่ย่านมันก็ขึ้นเลย
สู้เลยบ่เป็นหยัง
บางตัวมันก็ สะดุด
สะดุดย่านลบ สมมุติว่า ซ้อมดีๆแล้วขึ้นเวที ไปได้บัดนี้ได้ปั๊บหาลังตัวนี่ ตื่นนกป่าดิ้น
ครับ อาการมันหลายอย่างเนาะครับอาการ
ครับบัดนี้เอาไปใช้ที่หลังนี่ อ้างตัวก็บ่ขันลบไปเลยก็มี
อืม
ตัวของท่านก็เอาให้แบ่งไปรถให้ไปเลี้ยงฟัง
อ๋อครับครับครับ
บ่สู้
อันเจอของแข็ง
ของแข็ง
เจอ
อย่าเฝ้าไปใส่ของแข็งถ้านก
นกใหม่ๆ
กำลังฝึกอะ
อัน ป้าโถทั้งหมดทั้งมวลเฉลย
ปั๊ม ซ้อมลมให้มันแข็งๆก่อน
ครับครับครับซ้อม
ของผมเคยลบบักน้องแปนนะ
ครับ อันนี้ก็แม่นเลยครับนั่นนะ เฮียนนะครับเฮียนนกครับ
เฮียนนกครับ
เฮียนนกเอาย่างไปชมอีกโอ้ย
โอ้มาเขา หน้าปัง ประเดี๋ยวเขาหน้าปังจะได้ดอก
<laughs> โอ้ยอาจารย์เนี่ยคือคักขึ้นเนี่ยเถอะ นั่นนะ
โอ้ยบ่ค่อยงามหรอกทั้งนี้ เจะนกไม้
เอา ป้าดโถดูแลจังใด
โอ้เขา เปลือกไหลครับเปลือก
เขา
<laughs> ไหลอยู่เราเต็มเราอยู่
<laughs> เอาอาจารย์เบิ่งชมนกต่อนะครับชมนกต่อ มันคู่บ่ครับเนี่ยจดคู่บ่
บ่คู่บ่เป็นคู่ตัวนี้
อันนี้ไม่ยังครับเนี่ยโตซื้อว่า น้อย
ไอ้เลี้ยว
เรียวเรียวเรียวครับ
คอร์ด
เรียวขอดครับ
เลี้ยวตันกับเสียงกลาง
เรียวตัน เรียวตันเสียงกลางครับแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่น ตัวนี้ละส่งที่
โอ้เป็นนก
เอาออก ได้เฉลยเกือบ20แล้วครับ
โอ้คือเนียนแต่ว่าอันขนเนาะขนงาม
คนดีอยู่แต่ว่าแค่นกเลี้ยว
นกเรียวมันประเภทนกเรียวนกอ่างมันอยากจังซี่ล่ะ
อันเฮือนนกอ่างแกะว่ามันหยังอ่าง
มันเป็นเอียงของ นกบ่รู้ครับโอ้ตลับปีกไหมอาจารย์ สี แดงครับสี
ตัวนี้ส่งดีเกียนก็มู
ติวไม้หวก
ได้
เรียวครับ
ขึ้นบัญชีนกต่อได้แล้วนี่
ครับครับ
ได้เกือบ20ตัวแล้ว
เกือบ20ตัวอาจารย์เฉลยเกือบ20ตัว นี่ตัวหนึ่งครับบาดนี้อันเสียงน้อยๆจัดๆว่าน้อยอบต.อยู่ทางไหนครับ จดคู่บ่
ตัวนี้คู่อยู่
โอ้ขนาดอาจารย์ขนาดบ่ได้
โอ้6 เดือนนี่
ใบเมฆครับใบเมฆกินกับลาบนี่แหละอาจารย์ ใบเมฆเพียดบัญญัติ โอ้เอาไว้ห้างหมู่ก็ดีครับ ฟังเสียงน้อยอบต.
น้อยออกมาต่อ จะพร้อมเกษียณเพิ่นละ4 ปี 5 ปีแล้ว ปีที่5ว่าละเตือนกล้อง มันคู่อยู่บ้านมันส่ง มันบ่มีอ่างมัน นกเขาไปส่งมีอ่าง
เอาแล้วครับ คู่เสียงประมาณนี้แหละครับตัวนี้ยังบ่ถึงขวบมันบ่ครับนี่ให้จังไดเนี่ย
โอ้ยจะพร้อมกันนี่แหละได้
ครับ
จะเลยบอกน้องแปนได้อยู่มัก ผู้ไอ้ โพ้นบักฟ้าใสเด้
โอ้
โพ้นฟ้าใสเด้ตัวนั้น
คนเดียวกันกับนกตัวผมอาจารย์ อ๋อตัวงามอยู่ตัวนี้แหม อาจารย์เอ้ยตัวงามอยู่ครับนี่
ฝึกแนวบ่ฝึกแนวแต่ว่าขันอยู่เอาออก ได้ตัวนึงแล้ว
ผู้ เสียงกลางครับผู้องหัน
ได้ตัวนึงแล้ว
และเฉลยตัวหนึ่งครับ
มันจะเลยมันตุ่มแดง
แต่ว่า มีของดีอยู่อาจารย์ที่พาไปเบิ่งนกอันหนึ่งครับ <laughs> นก3 เดือนครับอาจารย์
นี่เฉลยมัน
ฉี่เป็นจอมปลวก เฉลยอยู่บ่อใดครับเนี่ย
บ่เลยฟ้าใสไปละติดไอ้
อ๋อ
พ้องไหม
ครับครับ
โคกบักเผา
เผาเลี้ยง
เลี้ยงๆนะ อันนี้บ่อของ หน้าสร้างได้เนี่ยได้อยู่กุก
โอ้มันตรงที่
อ่างไอ้อ่างไอ้
อ้างที่
อ่างสองอ่างสามเสียง กลางใหญ่หมดเด้เลย้
เอ ยผมบ่ได้ค่อยไปต่อดอกครับกันบ่อยู่หน้า
จากกระเป็นเต้าเป็นเต้ากระซักแต่ว่าเป็นอ่างแต่ว่า บ่อเดียวกันตัวนี้ มันนั่นแหละเด้นี่
เตี้ย
มันสิพ่อแอบแล้วนี่ตัวนี้
ว้ายตัวนี้ก็โอ้ตัวนี้
สองกุกจังหน่อย
ก็เลี้ยงนกเหลี่ยมดีแท้ ป๊า
มันต้องเป็นจังซี่มาแต่แรกๆเลยนี่
ดเอ้า บ่อหน้าผมดิเนี่ย
แม่น
มันมีได้จังไดตัวแบบนี้
นั่นอีกใกล้อีกตัวหนึงนั่น
อันนี้พิเศษอยู่อาจารย์ขี่เป็นพ่นขี่เป็นจอมปลวกกันละครับ เกือบติดค้อน โอ้
นั่นแหละใกล้ๆติดกับหน้า ช่างต๋อยแล้วนั่น
<laughs>
<laughs> นี่นกส้นหน้าเพิ่นนั่น
โอ้ตัวของสี่กับมีครับเนี่ย ข้าม นี่ครับนก3 เดือน ขี่ดีครับเนี่ยขี่ดีเลยครับเนี่ย
เกิดว่าขี่เป็นพ่นบ่นั่น
ขี่เป็นพ่น3 เดือน
ตัวนี้ขี่ เป็นก้อนก้อนใหญ่ดิผมถ่ายออก เลี้ยงง่ายคือยัง ตามตำราเพิ่นว่าล่ะขี่ก้อน
จักกุกเลยครับเนี่ย
กุกเดี่ยวครับเสียง
กุกเดียว เสียงกลาง
ขึ้นกลาง แต่ว่าคู่ออกเสียงแหบๆผมเลยว่าเอิ้น ที่ตั้งมันบักสายันสัญญาดอกเสียงแหบๆ ผมว่าจะออกแกบเลยเด้นี่
นกจังซี่ก็มี
มัน สิสู้เขาบ่ล่ะ ผมว่าบ่แม่นนกป่าไหม
เอานกหลายอยู่นกหลายอยู่ครับบ่เป็นหยังผมว่า
อันนี้ว่ากัน
เอา
นั่นของ จิตอาจ
นกอ่างต้องครับเนี่ย
นะ
อ่าง
นั่นละอ่าง ที่ นิโน่นำคุ้มต่อตัวนี้ละ
อยู่ไสครับเนี่ยอ่าง
อ่างนี่ได้มาจากโพ้นเสียว
บ่ได้ ห้วยเสียว
ไม่เสียวตั้งแต่ ยังบ่เกษียณ
โอ้
แถววาสนาเข้มห้วย
ครับ ออกมาออกแอบจักเทียไปครับเนี่ย
โอ้ก็ นิโน่นำคุ้มต่อมื้อนั้นเด้
โอ้
กับพยายาม
เออ <laughs> โอ้ย
คุณวางนกอ่างหลาย
คุ้มตัวนกอ่างกันวันนี้นกในพะเนียดคุ้มตัวนกในพะเนียดโอ้
<laughs>
อ่างอ่างอ่าง
อ่างตัวนี้
อ่างตัวนึงครับ
ตอนแรกเสียงบ่ง่ายปานนี้เด้ นี่ล่ะอ่างว่าอ่างหน่อยอ่างหน่อยมันไปประมาณบ่น้อย
ครับ
ขึ้นกลางน้อยๆนี่แหละ แค่เบิ่งรถนั่น
แค่อยู่ครับอัน
ได้ เฉลยจัก 6-7 ตัวนี่แหละ
ครับอันนั้น บ่รักษาต้นโตเลยเนาะ
โดนแล้วเด้อนี่ เอาไปฟังซื่อๆผมก็แอบฟัง
อ๋อครับ
2 ปีที่แล้วนี่แหละ
ว้าดอก
ความจริงอายุกงมัน โอ้
ค่าเลี้ยงดู
6-7 ปีแล้วนี่
หัวอาหารข้าวเปลือก
<laughs> นี่พิเศษนะอยู่
เต็มที่โอ้
มีครบ
เออ สุดยอดสุดยอดครับนก
มันก็มีตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้แหละ
ครับ
ตัวนั้น เลี้ยวที่ว่าลบ ถึกแล้วเฮ็ดลบ
ครับ
กำลังดาวลง เอาไปกับช่างต๋อยวัน
<laughs>
ขานแต่ละความสองความ
โอ
ก็มาง่อยตั้งหัวโอ้ย
้ นกอยู่บ้านว่าอันว่าหลบๆผมก็เลยลองจดเบิ่งดอก คู่อยู่ครับ เอ้า
กูอยู่บ้านแต่ว่าไปป่าพ่อ
อยู่บ้าน โอ้ยกำลังสิไปดีๆเอ้า รอ
โอ้บ่ลบ
พอลบลองเบิ่งครับรอ
แต่ว่าอย่าไปใส่ตัวนั้นตัวเก่านั่น
เออครับครับ
หาประกบตัวมวยอ่อนกัน
อ่า
แต่แข็ง
ครับครับ
แข็งแข็งยังน้อยยังก็ไปปะทะมัน
ครับครับอ๋อครับมันลักษณะการฝึกก็สิประมาณ
ครับประมาณนั่นแหละคือยังนักมวยนี่แหละ
มัน นี่แหละ ซ้อมอ่อนๆก่อนจังไปซ้อมแข็ง
ครับจัง
โอ้ซ้อมอ่อนไว้ก่อนล่ะครับแอบไปก่อน
ขึ้นไปชิงแชมป์ จังขึ้นชิงแชมป์
ผมรถเสียหลักเนาะโอ้เฮ็ด อาจารย์ คลิปนี้ก็มาชมนกผู้กองเกียรติ หลายอีหลีครับหลายอีหลี
เกือบ30
30กว่า
แต่รวม ซุ่มอยู่ในกลุ่มร่วมกัน30กว่า แต่ก็
นี่
มี เก่งแนวเก่งแนวร่วมกันไปเลี้ยงทุกป่า
ครับเลี้ยงทุกปลา
ว่าป่าโคก หน้าถ้ำแถว
มันก็บ่แน่นอนเด้เนาะครับว่าอันบางตัวก็เป็นบางตัวก็บ่เป็นนั่นล่ะอาจารย์
ไปเนี่ยล่ะแถวคลองแถวหยังครับ บาง
บ่เป็นน้ำบ่อยู่ดอกบางตัวก็เป็นบ่เป็นก็เก่งเก่งระดับหนึ่ง
เป็นน้ำ
บ่เก่งก็เก่งอยู่เอ้าบอกบ่ถูกอาจารย์
มัน บางบ่อที่ว่ามันเป็นนก มันมีตระกูลนกเก่งอยู่แล้วเนาะบางที
ครับ
อาจจะเป็นนกต่อเขาเจ้าเลิกเรียนเอาไปปล่อยมันก็ไปขยายพันธุ์มันก็เป็นนกเก่งนกหยัง
ครับครับครับ
ผมเคยเห็นอยู่ อัน
ผมก็วางซั่นล่ะ
ปูซิโก้เนาะ ตอนตายเราก็เอา ไปปล่อยไว้ดอนหนึ่งละโอ้ยดอนนั้นสนุกเก่งๆวันนี้
แถวห้วยเสียว
<laughs> นั่นละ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 
แถว
ละหลังกวนอิมมันน่ะ
ลง อ๋อครับครับ
นั่นละที่ว่าเป็นต้อเป็นต้อนั่นละ
อ๋อ สร้างโกเราบอกหมายอยู่สร้างโก โอ้ยมันเป็นศอกเหลี่ยมใส่ได้ตัวเดียว บ่เป็นหยังครับนกโคกหลายอยู่ดอกครับได้ลูกปลานี่แหละมันยังคัก
โคก เขาเจ้าก็ว่ามัน ใจมันเก่ง
ใจดีครับผมว่าใจดี
แมน กระตั้งอยู่มันสู่ทนสู่
ทน โดยเฉพาะโคกว่างชัยบะไอ โคกว่างชัยทางรถไฟครับอาจารย์ทุกท่านที่พวกผมไปดูๆนี่แหละ บ่ไปบ่อื่นดอกครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับผมอาจารย์ คลิปหน้าก็ดี แวะไปเบิ่งนกน้ำนี่โน่เนี่ยน้ำพยายามเนี่ย ทีมงานบ้านธรรมเดือล่ะครับอาจารย์อ่ะสวัสดีครับผม
ครับ
ผู้กองครับ
ดีกว่า
สำหรับผมช่างต๋อยกับสวัสดีครับผม